การเชิญชวนงูมาอยู่
ฮะ ทำไมครับ
เพราะว่าใต้ต้นกล้วยจะเป็นสุ่มอย่างนี้ยิ่งกอใหญ่ๆนะครับงูไม่ต้นกล้วยไม่มีรากแก้ว
มันเป็นโพรงใช่ไหมฮะ
มันเป็นโพรงงูชอบเข้าไปนอน
อ๋อ
ผมเห็นแก่ตาวันนั้นไม่ได้ถ่ายรูปนะครับเล็กกันนี่หน่อยพาดอยู่บนปลายกล้วยใบใหญ่ๆเข้าไปหน้าต่างจะไปกินแมว ผมเสียดายมากเลยวันนั้นบอกเสียดายมากๆเลยก็คือว่าจะได้มาอธิบายให้คนเข้าใจว่างูไม่ได้กลัวต้นกล้วยอย่างที่ว่า
โห เออเออ
นะครับเนี่ยนอนบนต้นกล้วยขึ้นไปจะไปกินแมวบ้านเขาเข้าหน้าต่าง
คืออย่าทำให้บ้านรก
ครับผมอย่าให้เป็นรังงู
หรือว่าอับชื้น
ครับเป็นรังงูเนี่ยอย่าไม่ให้มีโพรงมีที่ซ่อนตัวครับ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่คนคิดกันมากก็คืออยากจะบอกว่า เสลดพังพร
ทำไมฮะ
ต้นเสลดพังพร
มันกันไม่ได้เหรอ
ไล่งูไม่ได้ครับเสลดพังพร <laughs> คุณอย่างนี้เสลดพังพรผมเทียบให้ง่ายๆก็เหมือนพาราเซตามอลหรือยาแก้หวัด
ค่ะ
หรือ CPM ยาแก้หวัดนะครับคุณมีพาราเซตามอลวางอยู่ที่บ้านคุณเนี่ย100
ฮะ
เม็ด
ครับ
แล้วคนในบ้านจะไม่เป็นหวัดเหรอเอ๊ะจะไม่ปวดหัวเหรอ หรือมี CPM อยู่อีก100
อืมอืม
เม็ดก็ไม่เป็นหวัดเหรอ
อืม
เป็นแล้วถึงหยิบมาใช้เสลดพังพรเหมือนกัน
ฮะ ครับ
ก็คือว่าเมื่อเวลาคุณปวดหัวคุณโดนงูกัดหรือโดนแมงสาบไอ้โดนได้แมงป่องต่อยหรือตะขาบกัดคุณเข้าไปตำกับการบูนกับเหล้าขาวแล้วก็มาโพกถอนพิษ
ไม่ได้ปลูกกันงู
ไม่ได้ปลูกกันงูไม่ได้มาไล่งูไม่ได้ไล่เลยกลับเชิญชวน
แล้วไม่สามารถถอนพิษงูได้ด้วย
ไม่ก็รู้สึกว่าจะโดนผมยังไม่เคยใช้นะครับแต่คิดว่ามันก็ถ้าคนปรุงดีๆก็อาจจะได้นะเขาก็เป็นเสลดพังพรเป็นยาถอนพิษนะครับ
ฮะ ครับ
แต่อยู่ที่ผู้ปรุงนะครับแต่ว่าไม่ได้ไล่งูนะครับมันเหมือนต้นกล้วยเหมือนกันงูไม่ได้แพ้ขนาดไม่เชื่อลองเอามากันเดี๋ยวนี้เลยนะครับว่ามีคนเคยตรง
อ่า
มันกินถุงพลาสติกไปละ
พระราม ตรง
อิ่ม มันกินถุงพลาสติกไปอยู่
สาธุ 19นะครับอยู่บนต้นไม้
ครับ
โชเฟอร์แท็กซี่ก็เป็นเพื่อนกันบอกแจ้งบอกให้มีงูรายการวิทยุแจ้งมาจะไปจับผู้โดยสารนั่งมาหลังเมาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเองเอาต้นกล้วยมาเอาต้นกล้วยปีนขึ้นไปบนต้นไม้เสร็จลงมานั่งร้องไห้เลือดแดงเลยผมบอกตายตายตายผมขู่ซ้ำเลย
เออ
ครับผม
คืออันนี้เป็นความเข้าใจ
เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ
ของคนสมัยนี้บางคน
ใช่ครับ
แต่บางคนก็ไม่เชื่ออยู่แล้วล่ะเพราะว่าเอ๊ะทำไมต้นกล้วยจะไปจับงูได้เหรอแต่จริงๆแล้วก็คือจับไม่ได้จริงๆใช่ไหมฮะ
ก็ ไม่ได้ครับไม่ได้
แล้วสมัยนี้มันมีเชือกอะไรที่มันแน่นหนามากกว่าด้วยซ้ำไป
ครับผมมันที่ผมใช้ก็จะเป็นเชือกทะเลค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าหน่อย ครับดีกว่าเชือกพลาสติกที่ทำราวตากผ้า
อืม
หน่อย
ครับนอกจากคุณสมภพแล้วเนี่ยทีมงาน4คนที่มา3คนที่มาด้วยวันนี้มีคนเคยโดนงูกัดบ้างไหมฮะเคยโดนไหมครับ
ก็มีลูกน้องเคยมีนะครับแต่บางคนก็เลิกลาไปบางคนโดนก็เลิกแต่พวกนี้ไม่เคย
นี่โดนไหมครับ โดนไหมครับ
โดนนิดๆหน่อยๆแล้วมีครับโดนนิดๆหน่อยๆมีครับ
<laughs> อ๋อ แต่เป็นงูเหลือมซะมากกว่า
ครับผม
ก็ ขวัญคนกัน
คือผมก็พลิกนิดนึงกับเรื่องว่าถ้ามันเป็นสัตว์อันตรายมากก็จะส่วนมากจะไม่ค่อยให้ลูกน้องลงมือคือกลัวว่าคิดดูครอบครัวเขาจะคิดยังไงกับผมว่าพาลูกพาสามีเขามาโดนงูกัด
อ่า
นะครับ
คุณสมภพบอกเมื่อสักครู่นี้บอกว่าถ้าถึงหน้าหนาวเนี่ยมันจะเป็นช่วงจังหวะที่ทำให้งู มันดุ
ดุขึ้น ก็เหมือนกับหมากับแมวหมานะครับคือมันดุขึ้นมันเป็นฤดูผสมพันธุ์
และความระมัดระวังในการจับเนี่ยมันจะต่างจากปกติไหมครับเดือนอื่นไหมครับ
ก็ต้องต่างกว่าครับ ก็คือบางทีงูเหลือมนะครับถ้าเป็นช่วงนั่นหน้างูเห่าหน้านี้นะครับ
ครับ
เขาจะนอนอะไรพวกนี้เขาไม่ค่อยเขาโจมตีเท่าไหร่ไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยแค่ว่าหันมาใส่กับเรา
ครับ
เดินไปบางทีผมก็ประมือไปฟ้าคอหยิบขึ้นมาฟ้าคอหยิบชาวบ้านก็เห็นบอกบางทีผมไปมือเปล่าๆขับรถอยู่เขาแจ้งไปก็ไปชุดนี้ไปละไม่ต้องใช้เครื่องมือก็จับได้ แต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นหน้าหนาวที่พอเขาเข้าไปเนี่ยเขา บางทีเขานอนอยู่กับพื้นเนี่ยพุ่งเขาใส่เลยอยู่ต้นไม้ฉกเขาใส่เลย
อื
เพราะว่ามันเป็นฤดูที่เขาฟิกงั้นจะมีข่าวอยู่ข่าวนะครับที่ทุกคน
ม
เคยเห็นนะครับ
ครับ
ข่าวที่ว่ามีคนทางภาคอีสานจะแต่งงานกับงู ตอนนั้นฤดูหน้าหนาว
<chuckles> ใช่ ใช่ฮะ
นะเอางูใส่กรงตัวเล็กกว่านี้เยอะฮะเล็กกว่านี้เยอะเลยไม่ใช่ระดับแม่งูอย่างนี้เล็กกว่านี้เยอะเลยทีนี้จะแต่งงานกับงูแล้วก็บอกว่า
ฮะ
เมียตัวเองหึง ผู้หญิงเข้ามาดูใกล้ๆแล้วฉกในกรงฉกปังปังปังจริงๆมันเป็นหน้าหนาวงูเขาดุ
สัญชาตญาณเขาอยู่แล้ว
สัญชาตญาณแล้วผมก็บอกเขาว่า ผมเห็นตั้งแต่ทีแรกออกทีวีทีแรกผมออกรายการต่อหนังสือพิมพ์ทีแรกผมบอกงูตัวนี้อยู่ไม่เกิน7 วันตาย
เพราะว่า
เพราะว่าหนึ่งนะครับเขาฉกกรงจนปากเขาเยินแดงช้ำหมดแล้วอ่ะ
อ๋อเพราะเขาไม่มีตาเห็นใช่ไหมฮะ
แล้ว เขาไม่มีตาเห็นเขาเห็นเขามีเงาเงามาเขาก็แค่ดุโดยสัญชาตญาณอย่างที่ผมบอกหน้าหนาวเขาจะฉก
อืม
จนต้องไปชนกระทั่งโอ้โหกระแทกข้างขวาเรื่อยๆเหมือนคนอย่างเงี้ย
อืม
นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ งูเนี่ยหากินกลางคืนนอนกลางวันแต่นี่กลางวันเขาก็ถืองูหิ้วคองูไปโชว์ไปออกรายการโน่นรายการนี้แล้วกินเป็นคืนถ้าเป็นเราเอาผมไปออกรายการทุกคืนทุกคืนทุกคืนกลางวันผมก็ต้องไปทำงาน
โชว์ป่ะ
อย่างเงี้ยไม่ได้นอนเนี่ย
อ่า มันเหนื่อยมันเพลีย
กินเขาไม่ได้กินก็คือโดยธรรมชาติของงูเขาต้องกินจับสัตว์เป็นๆกินเราจะมานั่งป้อนเอาไก่ย่างให้กินเอาหมูเห็ดเป็ดไก่ให้กินข้าวหมูดงหมูแดงให้กินมันไม่ได้เขาไม่กินนะครับเขาต้องจับหนูเป็นๆกินกระรอกเป็นๆกินไก่เป็นๆเป็นเป็ดเป็นๆกินพวกนี้เป็นจับกินเองป้อนไม่ได้เพราะป้อนไม่ได้แล้วเสร็จแล้วเขาไม่ได้กินอะไรเขาบอกไม่เกิน7
อ๋อ ครับ ครับ อ่า
วันตายพองูตายเขาบอกงูไข่มาลูกจริงๆงูเหลือมไข่ทิ้งประมาณ อย่างน้อยต้องมี15ขึ้นถึง 40 ไม่ใช่ลูกเดียวเขาบอกเนี่ยเมียทิ้งลูกไม่ให้ดูต่างหน้าผมขำจริงๆเลย
ไม่ใช่ลูกเดียวไม่ใช่ฟองเดียว
นะครับผมขำได้ยังไงมาก
นี่ก็ได้ความรู้เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้คุยกันทางด้าน
ครับผม
นอกบอกว่าบางนาเองเนี่ยก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่ มีงูเห่าชุม จริงไหมฮะ
คืออย่างนี้นะครับกรุงเทพจะแบ่งเป็น2โซนโดยประสบการณ์ของผมในความชำนาญเนี่ยกรุงเทพจะมี2โซนนะครับโซนหนึ่งก็คือด้านชั้นใน
ครับ ครับ
เช่นพอเลยคลองเตยเข้าไป
ครับ
เป็น ปทุมวันบางรักยานนาวานะครับป้อมปราบหรือว่า
อืม
พระนครหรือข้ามไปฝั่งธนคลองสานธนบุรีพวกนี้เป็นชั้นใน
ครับ
มลภาวะมันเยอะ
มันไม่อยู่
ก็คือท่อไอเสียมันกินน้ำมันมันเยอะกินอะไรเยอะงูลิ้นเป็นเจทับสันอย่างที่ผมพูดแล้ว
ฮะ
ต้องดมบรรยากาศน้ำมลภาวะมันเยอะมันก็ไม่อยู่แต่พอด้านบางนาเนี่ยอากาศดีๆนะครับ
ครับ ฮะ ก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเลย
มันก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วถ้าบ้านจัดสรรมันเยอะตามบ้านจัดสรรที่มีโพรงใต้บ้านที่ขอบบ้านที่เขาปลูกต้นไม้นะครับผมไปรื้อต้นไม้เป็นแสนผมก็เคยสั่งรื้อนะ บอกบ้านคุณปลูกอย่างนี้นะ เป็นรังงูเห่านะที่พุทธมณฑล
ฮะ
ไม่งั้นคุณโดนเนี่ยเห็นเลยเนี่ยงูเห่าออกมาลอกคราบก็ต้องรื้อเป็นแสนต้องยอมร้องไห้เลยผมบอกไม่งั้นคุณก็เสี่ยงตายเอาเองนะผมเพียงแต่ว่าชี้แจงให้คุณฟัง
อืมคือเขาไม่ต้องเลือกว่าอยู่ในป่าใช่ไหมฮะงูเห่าเนี่ยงูอยู่ในบ้านอยู่อะไรถ้ามันเป็นโพรงก็ได้หมดเลย
อย่างงู เขาอยู่ส่วนมากเขาชอบเป็นโพรงที่ว่าใต้บ้านมากที่สุดเพราะว่าที่เดิมของเขานะครับหมู่บ้านจัดสรรที่จะบุกไปในที่ดินที่เขาอยู่
อืม
นะครับแล้วแต่เราก็ถมเนี่ยมันขอบเนี่ยเป็นแค่ว่าถมจากดินไม่ก็มาตรฐานเป็นดินส่วนเท่าเดิมมันก็จะอยู่ไปปีสองปีจะทรุดพอทรุดคานหลุดจากคานล่างก็มีโพรงลงไปนั่นก็คือเป็นรังงูผมบอกได้เลยนะครับชั่วโมงนี้นับหนึ่งตั้งแต่วันนี้ไปต่อไปเนี่ยจะมีลูกงูเห่าออกเยอะแยะ
ครับ อืม
นะครับถ้าเจอรบกวนโทรแจ้งมาที่ผม
ถ้าเห็นตัวหนึ่งมันจะอยู่รอบๆอีกเป็นสิบ
ครับผมมัน
ระยะห่างระหว่างตัวมันนานไกลไหมฮะ
ก็ในรั้วบ้านเรานะครับ
ฮะ
บางทีผมไปนะครับบางทีผมไปนะครับไปเนี่ยเขาแจ้งตัวสองตัวหนึ่งสองตัวเขาเห็นว่าเนี่ยเขาแจ้งผมไปเนี่ยผมก็เอาน้ำยาไปฉีดรอบๆบ้านเขาเนี่ย
ครับ
นะครับเดี๋ยวเดียวก็โผล่มาจากใต้ต้นไม้กองนู่นใต้กระถางต้นไม้กองนี้บางทีได้เป็น10ตัวเลยหิ้วมานี่ตัวเล็กๆใส่ขวดมันนี่เป็น10เลยลูกงูเห่า
อืม เพราะฉะนั้นเจองูปั๊บ 0890438445
ครับผม
ตลอด 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
คือผมก็คุณสมภพไม่ได้บอกนะครับแต่ว่าผมก็ ขอแทนกันแล้วกันนะครับว่าถ้าสมมติว่า โทรศัพท์ตามคุณสมภพก็รบกวนค่าใช้จ่ายในการเดินทางนิดนึงกันแล้วกัน
ครับผม
นะครับเพื่อความสะดวกเพราะว่าคุณสมภพเองทีมงานเองเนี่ยเสียสละโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรทั้งสิ้นนะครับก็
ครับผม
หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจนะครับแล้วก็เขาทำงานเสี่ยงภัยจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณคุณสมภพแล้วก็ทีมงานนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ช่วงนี้พักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามรายการกันต่อครับ